ขอกราบคารวะอาจารย์หมอเขียวดรใจเพชรกล้าจนที่เคารพอย่างสูงครับ คารวะครูทุกท่านครับ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องนักศึกษาสถาบันวิชชารามทุกหลักสูตรครับ ครับผมพิเชษฐ์บุญวิรุณหรือชุนจางคลายจาก จังหวัดภูเก็ตนะครับ อายุ ห้าสิบ ปี เอ่อเป็นนักศึกษาวิชชารามระดับปัญญาตรีนะครับ จะมาขอส่งการบ้านนะครับวันนี้ ในหัวข้อว่า ทำไมจึงขายได้ราคาถูกนะครับ เรื่องมันก็คือ มี พี่จิตอาสาท่านหนึ่งก็มาติดต่อเข้ามาสอบถามเรื่องสินค้าที่ผม ขายอยู่เป็นอาชีพตอนนี้นะครับ แล้วก็ท่านก็ถามรายละเอียด ผมก็ให้ข้อมูลไปแล้วก็ท่านก็ถามกลับมาว่า ทำไมขายได้ราคาถูกนะ คำถามนี้มันก็ทำให้ผมสะดุดนะนึก สมัยก่อนที่เราค้าขายเนี่ย สินค้าอื่นทั่วๆไปอ่ะ ถ้าราคาถูกเขาไม่ค่อยถามนะฮะ ถ้าถ้าราคาเขารู้สึกว่ามันแพงเกินไปเพิ่งจะถามว่าทำไมถึงแพงเนาะ แต่นี่ เอออันนี้ก็เป็นพี่น้องจิตอาสาเราเองอ่ะแต่ว่าไม่ได้คุ้นกันมากนะครับ ท่านก็ถามว่าทำไมขายได้ราคาถูกเอ๊ะ ผมก็ตอบสั้นๆเนาะตอบสั้นๆว่าที่มันถูกเพราะว่าเออ เราไม่ได้คิดเอากำไรเยอะนะครับ แต่ก็ไม่ได้ถึงกับขาดทุน ทีนี้จะมาวันนี้จะมาส่งเป็นการบ้านเนี่ย คือผมอยากจะมารายงานด้วยเนาะในในแง่ที่ว่าอันนี้เป็น เป็นการปฏิบัติมรรคข้อที่ห้าเรื่องสัมมาอาชีวะ ทำอาชีพค้าขาย โดย อยากจะรายงานให้ฟังว่า คิดราคายังไงเนาะคิดราคายังไง คือหลักการที่ผม ได้ฟังมาจากพ่อครูเนี่ย หลักการพาณิชย์บุญนิยมวิธีคิดราคา การค้าขายแบบบุญนิยมนะครับ คือเราคิดต้นทุน พ่อครูบอกว่าเราคิดต้นทุนของราคาสินค้า บวกต้นทุนแรงงาน บวกต้นทุนค่าโสหุ้ยต่างๆทั้งหมดเลยแหละเท่าที่เราจะคิดได้อะ แม้แต่ค่าความคิดไอเดียค่าการจัดการอะไรต่างๆบวกทั้งหมดแล้วสมมุติว่าได้ต้นทุน สินค้าต่อหน่วย หนึ่งร้อยบาท เวลาเราขายถ้าเราขาย หนึ่งร้อยยี่สิบ เราก็จะกำไรยี่สิบบาทแต่เราขาดทุน ทางโลกุตระขาดทุนอริยะไปยี่สิบบาทเพราะว่า ต้นทุนเราหนึ่งร้อยแต่เราขายหนึ่งร้อยยี่สิบเท่ากับว่าเราไปเอาเปรียบคนอื่นเขายี่สิบบาท นะแต่ถ้าต้นทุนทั้งหมดหนึ่งร้อยแต่เราขายแปดสิบบาท อันเนี้ยเราจะขาดทุน ทางการค้าแต่เราจะกำไรทางโลกุตระเพราะเหมือนเราได้เสียสละออกไปยี่สิบบาท แต่ว่าการการขายแปดสิบบาทแล้วขาดทุนยี่สิบบาทเนี่ยไม่ได้แปลว่ามันจะอยู่ไม่ได้เพราะว่าในต้นทุนหนึ่งร้อยบาทเนี่ยจริงๆอาจจะเป็นต้นทุนของตัว วัตถุดิบสินค้าจริงๆเนี่ยอาจจะหกสิบบาท และอื่นๆอีกสี่สิบบาทใช่ไหม เท่ากับว่าเฉพาะตัววัตถุดิบที่เราต้องหมุนเวียนเนี่ยเรายังกำไรอยู่ยี่สิบบาทถ้าเราขายแปดสิบบาท ใช่ไหมแต่สิ่งที่เราเสียออกไป ขาดทุนออกไปเนี่ยอาจจะเป็นส่วนที่เป็นส่วนของ ค่าแรงงานค่าความคิดอะไรต่างๆที่เราคิดไว้นะครับ อันนี้จึงทำให้ พาณิชย์แบบบุญนิยมเนี่ยมันอยู่ได้ มันไม่ใช่ขาดทุนแบบ ขาดทุน <laughs> ไปต่อไม่ได้นะครับมันขาดทุนในส่วนที่เราได้เสียสละ แรงงาน แรงความคิดแรงกายอะไรต่างๆเราออกไปนะอันนี้ก็เป็นหลักการที่ผมก็เอามาใช้ กับสิ่งที่เราตั้งราคานะครับ พอสมมุติว่าสมมุติ สินค้าตัวหนึ่งเนี่ยผมสั่งวัตถุดิบมาราคา ห้าสิบบาท นะครับผมต้องมาแปรรูปต่อ คิดต้นทุนค่าแรงในการแปรรูป สามสิบบาท นะครับค่าแพ็กเกจห้าบาท ค่า ค่าการจัดการอะไรต่างๆอีก เอ่อยี่สิบบาทอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อาจจะมีค่าตอนแพ็คสินค้าส่งสินค้าค่าน้ำมันอะไรต่างๆนะครับอีกสิบบาทเนี่ย รวมทั้งหมด ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบบาทอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้สมมุตินะครับ เออแล้วผมก็มาตั้ง ตั้งราคาขายสมมุติว่าตั้งที่หนึ่งร้อยบาท นะครับมันคือขาดทุนเนี่ย แต่เป็นขาดทุนที่ ผมยังได้กำไรอยู่คือผมยังอยู่ได้เพราะว่าผมยังมีเงิน หนึ่งร้อยบาทนะ มาหมุนเวียนที่จะซื้อวัตถุดิบรอบใหม่เข้ามาได้อะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้คือรายงานว่าวิธีการอย่างนี้นะครับ ในการตั้งราคาค้าขายตามหลักที่พ่อครูสอนไว้นะครับแต่จะเปรียบเทียบให้ฟังว่าสมัยก่อน ตอนที่ขายสินค้าอย่างอื่นนะครับยังไม่มาทำแบบนี้เนี่ย วิธีคิดแบบทุนนิยมเนี่ยจะตั้งอีกแบบหนึ่งครับสมมุติว่าซื้อซื้อสินค้ามา ราคาตอนนั้นสมมติชิ้นหนึ่งราคาห้าบาทนะครับ เราก็ ไปดูในตลาดก่อนว่าคนอื่นเนี่ยเขาขายสินค้าอย่างเดียวกันเขาขายเท่าไหร่ นะปรากฏว่า เขาขายกันหนึ่งร้อยบาท เขาขายหนึ่งร้อยบาทเลยนะผมก็โอ้โห ผมผมก็เลยขายแค่ห้าสิบบาท ยังไงก็ถูกกว่าเขาอยู่แล้วแล้วก็ขายได้ง่ายขายได้สบายแล้วกำไรก็สิบเท่าตัว อย่างเงี้ยครับ แล้วเราก็ตั้งราคาขายโดยโดยที่ไม่รู้สึกว่ามันมันจะเอารัดเอาเปรียบอะไรเพราะว่า ก็คนอื่นเขาขายอยู่หนึ่งร้อยบาทยังขายได้นะครับ ในโลกทุนนิยม เราขายห้าสิบบาทเนี่ย ไม่รู้จะโดนคู่แข่งเขาคอมเมนต์เราด้วยหรือเปล่านะครับ แต่เราก็ขายได้สบายๆนะอันนี้มันกลับทิศกลับทาง นะก็ก็ก็เล่าให้ฟังนะครับแล้วก็ ขอรายงานเพิ่มเติมอีกนิดนึงว่าความคืบหน้าในการ ทำอาชีพเนี่ยทำมา ได้ปีกว่าๆสิ้นปีนี้ก็จะครบสองปีนะครับในปีแรกผมเคยรายงานว่าโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยมีรายได้เดือนละประมาณพันกว่าบาทนะครับ แต่มาปีที่สองเนี่ย มันก็กระเตื้องขึ้นนะแล้วก็ทิศทางมันก็ดีขึ้นดีขึ้นจนผม ก็มีความมั่นใจเหมือนปีแรกนะครับว่าสุดท้ายมันจะอยู่ได้แต่ว่ามันอาจต้องใช้เวลานิดนึง แนวโน้มเป็นอย่างนั้นเพราะว่า เท่าที่สังเกตเนี่ยลูกค้าที่มาซื้อซื้อสินค้ากับเราเนี่ย พอซื้อแล้วส่วนใหญ่ก็เป็นลูกค้าประจำ นะครับไม่ค่อยจะไม่ค่อยจะแบบว่า ซื้อแล้วหายซื้อแล้วหายอะไรเงี้ยนะครับ ลูกค้าก็ไม่เยอะหรอกครับก็มีมีเท่าที่มีครับ แต่ส่วนใหญ่ถ้ามันเป็นของต้องกินต้องใช้นะถ้าเกิดว่าเขายังต้องกินต้องใช้มันอยู่เนี่ย แล้วของเรามันของของดีราคาถูกเนี่ย ผมก็ไม่มีไม่รู้ว่าเขาจะหาเหตุผลไปหาเจ้าอื่นทำไมเนาะ ก็เลยก็เลยเชื่อมั่นว่าโอ้มันมันจะอยู่ได้แต่แต่ถึงจะอยู่ได้ยังไงนะ ผมก็ตั้งเป้าหมายไว้ว่าสุดท้ายเนี่ยธุรกิจนี้เป้าหมายสุดท้ายของมันคือปิดกิจการเนาะเพราะว่าเราไม่ได้อยากจะทำตรงนี้แต่ตอนนี้มันยังต้องจำเป็นต้องทำอยู่เพราะว่ามันยังต้องหา หาจริงๆหาค่าค่าไฟค่าเน็ตเป็นหลักค่าน้ำมันอะไรเนี่ยที่เรายังต้องใช้อยู่ในชีวิตเราตอนนี้นะครับ ส่วนเรื่องการกินการอยู่มันน้อยน้อยมากแล้ว นะครับก็ขอส่งการบ้านเท่านี้ครับ
อนุโมทนาค่ะ เป็นธุรกิจธุรบุญไปด้วยนะคะ ที่มาแบ่งปันในวันนี้ก็จะทำให้พี่น้องเข้าใจหลักการพาณิชย์บุญนิยมมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ นี่ในกรณีของเราที่ที่ยังต้องทำสัมมาอาชีพอยู่ ซึ่งอ่า นี่พี่มีพี่มีออเดอร์ด้วยนะเนี่ย <laughs> ยังไม่ได้โทรถามเลยว่าจะทำไหวไหมนะคะ เดี๋ยวไปคุยกับสวนป่านาบุญหนึ่งแล้วแหละว่าอาจจะจะรับถั่วถั่วที่แปรรูปแล้วเป็นผงอะค่ะ มาจำหน่ายที่สวนป่านาบุญหนึ่งด้วยนะคะ
เอ่อติดต่อมาแล้วครับพี่นิดหน่อยผมกำลังผลิตให้อยู่ครับ
อ๋อพี่จ๋าพี่จ๋าติดต่อไปแล้วใช่ไหมโอเค
ครับผม
ค่ะค่ะ
ครับ
ค่ะ เขาบอกว่าต้องถามก่อนนะเพราะว่าจะผลิตได้ไหมจะผลิตไหวไหมมีกำลังหรือเปล่านะคะค่ะโอเค
ค่ะ
ก็เออเรายินดีกับชุนนะคะที่ได้พบพบทางแล้วก็ยัง ยังได้ทำอาชีพที่สัมมาซึ่งเป็น ในอริยมรรคมีองค์แปดเนี่ยสิ่งที่จะประเมินว่าเราปฏิบัติทางสู่ความพ้นทุกข์ ได้ในระดับไหนเนี่ยเอา เอาเกณฑ์ประเมินที่การปฏิบัติ สัมมาอาชีพนี่แหละค่ะเป็นหนึ่งในการประเมินนะคะ เป็นการประเมินที่สำคัญเลยเพราะว่าจะจะเห็นในรูปของการปฏิบัติเลยอย่างเช่นพี่น้องเราที่มาปฏิบัติอย่างเริ่มต้น เริ่มต้นจาก อาชีพที่ไม่สัมมาเลยเช่น อาชีพ ค้าขายเครื่องดื่ม สุราอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเปลี่ยนมาเนี่ยนี่ก็คือเห็นเห็นความเปลี่ยนแปลงต้องมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในเรื่องของสัมมาอาชีพนะคะในชีวิตจึงจะจึงจะประเมินได้ว่านี่เราต้องประเมินผลใช่ไหมเราปฏิบัติธรรมเราไปเราต้องประเมินผลซึ่งข้อประเมินผลในเรื่องของสัมมาอาชีพเนี่ยเป็นตัวชี้วัดที่ชัดเจนค่ะ มากสุดก็คือพ้นจากลาภแลกลาภก็คือมาเป็นจิตอาสาใช่ไหมคะ นี่คือความเจริญที่เราที่ความเปลี่ยนแปลงที่ที่เราได้เห็น ซึ่ง พี่น้องหลายท่านก็จะแสดงให้เห็นแบบที่ ชุนหรือเอได้ทำเนี่ยก็คือความเปลี่ยนแปลงให้เห็นในเรื่องของสัมมาอาชีพ ที่เราทำแล้วก็เปลี่ยนไปนะเปลี่ยนจากเดิมเนี่ยถ้าชีวิตไหนที่เรียนรู้ ปฏิบัติธรรมอยู่จากมิจฉาอาชีวะแล้วไม่เปลี่ยนเนี่ยค่ะ ไม่มีการขยับเลยเนี่ย ถือว่ารูปธรรมของการรูปของการเปลี่ยนเนี่ยไม่ได้เห็นเนี่ยจะประเมินความเจริญไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าถ้าจะบอกว่าเอาก็ยังทำเหมือนเดิมสมมติว่าค้าขายเนื้อสัตว์ก็ค้าขายเนื้อสัตว์เหมือนเดิมไม่มีไม่มีความคิดที่จะ หาช่องทางเปลี่ยนเนี่ยแปลว่าการปฏิบัตินั้นไม่ได้ผลในเชิงของจิตวิญญาณนั้น ในจิตวิญญาณนั้นไม่ได้เห็นผลนะคะ เพราะสูงสุดของสัมมาอาชีวะก็คือพ้นจากลาภแลกลาภใช่ไหมคะ แต่มันก็จะเริ่มต้นจากการไม่โกง ไม่โกงเนี่ยถ้าใครที่ปฏิบัติไปแล้วเนี่ย ที่เคยโกงก็ยังไม่ได้สำนึกเลย <laughs> ไม่ได้คิดเลยอย่างเงี้ยเนี่ยมันก็เห็นนะคะประเมินได้ว่าไม่ได้เจริญขึ้นนะ ถ้าล้างได้ยังไงเนี่ยข้อเหล่านี้มันจะต้องมีความเปลี่ยนแปลงค่ะ แต่เราก็เห็นชุนเปลี่ยนแปลงแล้วก็เปลี่ยนแปลงด้วยใจเป็นสุขด้วย จากที่เราเคยทำได้แบบนี้ถ้าโดยความรู้ความสามารถเราเนี่ยเราจะทำหารายได้มากกว่านี้ก็ได้ เรารู้ว่าเราจะหารายได้มากกว่านี้ก็ได้แต่ว่าเนี่ยอาชีพที่อาชีพที่สัมมาที่สุดเนี่ยที่เราเอ่อเราเลือกเนี่ยมันก็จะเป็น สรุปมาที่มันก็จะไม่ได้มีรายได้มากนะเพราะว่าจุดสูงสุดก็คือจุดฟรีใช่ไหมคะจุดแจกฟรี ดังนั้นยังไงมันก็ต้องต่ำกว่าท้องตลาด หรือเท่าทุนหรือต่ำกว่าทุน อยู่แล้วในในเส้นทางของการที่เราจะปฏิบัติไปให้สูงยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นเนี่ยนะคะ ค่ะแล้วก็สุดท้ายที่ชุนบอกว่าสุดท้ายก็คือปิดกิจการนะคะ ปิดกิจการก็จะเอ่อ แต่ต้องมีที่ดีกว่านั้นใช่ไหมเราก็จะไปสู่จุดที่ดีกว่านั้นค่ะ ตอนนี้ ดีที่สุดเท่าที่เป็นไปได้จริงนะเวลานี้ ยินดีกับชุนกับเอค่ะกับสัมมาอาชีพนี้ด้วยแล้วก็ให้กำลังใจค่ะ
ครับ
อนุโมทนาค่ะ
ครับ
ค่ะ ดรเฉงมีเพิ่มไหมคะ ดรเฉงเนี่ยทาง ตลาดวิถีธรรมนะคะ
จึงขอเพิ่มเติมประเด็น คือ มันเป็นสิ่งที่ทำได้จริงๆกับเรื่องของพาณิชย์บุญนิยม นอกจากในระดับของของที่ส่วนตัวแล้วนะคะอย่างเฉงเนี่ยฝึกฝนในเรื่องของการทำสำหรับส่วนรวมในในมุมขององค์กร สิ่งที่เราเห็นเพิ่มขึ้นค่ะ ก็คืออย่างที่อาจารย์บอกน้ำไหลไปหาน้ำ น้ำมันไหลไปหาน้ำมัน สิ่งที่เราเจอเนี่ยค่ะ บางครั้งเนี่ยเราได้ ราคาสินค้าต่ำกว่ายี่ปัวซาปัวอีกค่ะ เรา มีหมู่มิตรดีนะคะ ทั่วประเทศ แล้วก็ไปแต่ละที่เนี่ยบางทีเนี่ยเข้าถึงเจ้าของกิจการ แล้วเจ้าของกิจการก็เห็นสิ่งที่เราทำเนี่ยค่ะ ลดยิ่งกว่าขายขายข้างนอกอีกค่ะ มันก็เลยทำให้กิจกรรมของตลาดวิถีธรรมเนี่ยค่ะ สามารถพึ่งตนเองได้ คือหมุนวนอยู่ในการสร้างกิจกรรมก็ขายของ เดี๋ยวก็มีกำไรบ้าง แต่กำไรนี้ก็คือยังต่ำกว่าท้องตลาด แล้วก็สามารถทำกิจกรรมขาดทุนและแจกฟรี แล้วก็มันก็ยังสามารถอยู่กับมันได้ค่ะ แต่ถามว่ามีเงินมากกว่านี้ไหม มันไม่มีหรอกค่ะ เพราะมีเมื่อไหร่เราก็จะแบ่งปันออกไป แต่มันสร้างกิจกรรมทำให้ทุกคนได้เรียนรู้ถึงวิธีการแบ่งปัน วิธีการที่ทำยังไงให้แต่ละท่านเนี่ยค่ะ คนที่ยังไม่ได้มีมากก็มีความสุขกับการที่ได้จับจ่ายใช้สอยของที่จำเป็นค่ะ และได้เรียนรู้สิ่งนี้ร่วมกันนะคะ มันก็คือสิ่งที่ เอ่อมันเป็นได้จริงค่ะ ในใน โลกปัจจุบันนี้ค่ะ ที่เกิดสิ่งนี้ค่ะนะคะ ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
ขอโอกาสให้กำลังใจคุณรู้ชุนค่ะ ในฐานะผู้ร่วมค้า
ครับ
เพราะว่าจริงค่ะ ท่านจะทุกคนจะมาถามว่าทำไมแป้งถั่วลูกไก่ที่นี่ถูกมาก ก็เพราะว่าเราอยู่ในเครือข่ายเดียวกัน เราเราก็มั่นให้ความมั่นใจด้วยว่านี่ไม่มีการผสมปลอมปนจิตอาสาบดเองกับมือ แล้วก็เขาจะถามว่าทำไมไม่มีวันหมดอายุวันผลิต อ๋อ เพราะเราทำทีละยี่สิบสามสิบถุงไม่มีเกินค่ะ ฉะนั้น <laughs> ไม่มีการแบบว่าค้างแน่นอน แล้วเรื่องของราคา มานั่งเถียงกับพี่ตาแทบแย่เลยว่า เนี่ยนะ เอ๊ะ เราจะขึ้น เราจะมาขายบวกสิบหรือยี่สิบ สมัยก่อนมันเคาะสามร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวนี้ เฮ้ย สิบ สิบบาทถูกหรือแพง หรือ เอ้ย ยี่สิบ มันจะแพงไปไหม เดี๋ยวอะไรประมาณนี้ แต่เดี๋ยวนี้มันก็เลยบอกว่ามันมีแต่ถูกกว่าข้างนอก ขณะที่เรา คือคุณรุชุนก็ส่งมาที่ถูกมากแล้ว แล้วเราก็ต้องมานั่งคิดสระตะเรื่องราคากันอีก ก็ยังถูกกว่าที่ข้างนอกเขาอีกอะค่ะ ก็เลยมาให้กำลังใจค่ะคุณรู้ เพราะว่าตอนนี้เข้าใจแล้วถึง โอ้โห น้ำอดน้ำทน คุณรู้ทำตั้งหลายหน้าที่ แล้วก็ยังต้องมาคอยบดถั่วให้สวนสัตว์ เลย ตรงนี้แบบว่าตอบโจทย์เพราะว่าเราจะทำให้เอ่อผู้ที่มา ใช้บริการเนี่ยเขาแข็งแรงมากๆคือบางคนน่ะอดเรื่องไข่ไม่ได้วันเดี๋ยวนี้เราจะมีแป้งถั่วลูกไก่ที่ทำให้ท่านสามารถงดไข่ไปได้จริงๆเลยค่ะเพราะว่ามีค่ะมาท่านมาบอกเลยบอกว่าโอ้โหซื้อไปสามถุงเพราะว่าท่านไม่สามารถที่จะงดไข่ได้แต่พอมาได้แป้งถั่วลูกไก่นี่ตอบโจทย์เลยค่ะมายืนยันว่าคุณรู้ชุนยังไงขาดทุนแต่ได้กำไรที่นี่ได้กำไรไปด้วยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
นี่ลีลาฝ่ายการตลาดนะคะ
ผมผมจะผลิตไม่ทันก็เพราะพี่จิ๋วเนี่ยครับ <laughs> ทั้งขายทั้งโฆษณาให้เยอะแยะเลย
<laughs> ค่ะ นี่เห็นเห็นถึงความถนัดของแต่ละ แต่ละท่านนะคะ นี่เป็นความเชี่ยวชาญของแต่ละชีวิตที่มาอยู่รวมกันของพวกเราค่ะ เนี่ยจากการโฆษณาพี่จิ๋วนะทำให้ สวนป่านาบุญหนึ่งก็สองบ้างนะคะ ค่ะ ถ้าไปที่สวนป่านาบุญหนึ่งเนี่ยกระจายเลยนะทีนี้นะชุนละชุนเตรียมรับดีๆ ค่ะ อ้าวเราไปต่อนะคะ เราได้ร่วมเรียนรู้กับคุณลุชุนและเรื่องของพาณิชย์บุญนิยม แล้วเราจะไปต่อที่ อาวันเพนนะคะ เชิญค่ะ